ยังไงอะ กดแล้วพี่เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าว ก็สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับพี่ล็อกคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือตอนนี้กลับมาทำคลิป เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปบ่อยขึ้นนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็คงติดเรื่องเรียน ติดเรื่องทำงาน เรื่องนู่นเรื่องนี่ แต่เรื่องผู้หญิงก็ไม่น่าจะมีเหมือนเดิมนะครับ
ติดครับ
ติดเรียนติดเรียน
อ๋อติดเรียน
ติดเรียนก็หลังจากที่พี่ได้ทำกิจกรรม อยากจะเปิดกล่องที่น้องๆผู้ติดตามใน Facebook นะครับ ก็ได้ส่งกล่องมาให้พี่เปิดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 5-6 กล่องแล้ว ก็จะมาทำการเปิดกล่องให้น้องๆดูกันว่า กล่องอ่ะ ข้างในมันจะมีอะไรบ้างมันจะมีใครส่งอะไรแปลกๆมาให้พี่หรือเปล่า จะมีคนส่ง จดหมายมาด่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็อยากจะมาทำคลิปเปิดให้ได้ชมกัน ก็ขอขอบคุณคนที่ส่งกล่องมาให้เปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะมีของสมน้ำหน้าคุณกลับไปให้บ้าง รับรองว่า ของที่พี่ส่งไปให้ต้องถูกใจแน่นอนครับ เดี๋ยวยังไงก็ เรามาดูกล่องแรกกันเลยดีกว่าครับ มา กล่องแรกนะครับ เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ อันนี้มันกล่องขาตั้งกล้องครับไม่ใช่เอามา
ส่งผิด
ขอพอดีทีมงานส่งผิดครับทีมงานแกล้งนิดนึงส่งมาใหม่ มาแล้วครับ กล่องแรก กล่องนี้หายวะ มาแล้วครับกล่องแรก
มาจากอเมริกาเอ้ย
โอเค กล่องแรกนะครับ ส่งมาจากคุณชยาดาชื่นสมบัตินะครับจำได้นะครับกล่องนี้เป็นของน้องแวนนะครับ มันมีความเป็น กล่องนี้นะครับ มีความเป็น ขนมนะครับ น่าจะเป็นขนมแน่เลยอ่ะ แล้วเรามาเปิดกันเลยนะครับ นี่นะ เปิดกันเลยนะ โอ้ไม่กล้าเปิดอ่ะ ของน้องแวนนี่มาคนแรกนะ ทีมงานเลือกได้ดีมากเลย คือน้องแวนนี่สนิทกันมากเลย น้องแวนนะครับ พี่ไม่กล้าเปิดแวนส่งอะไรมาให้พี่วะเนี่ย เริ่มจากนี้แล้วกัน พี่เขียวว่า เตรียมแซวได้นะ เปิดเลยแล้วกัน
เปิดเลย มีดคมไหมเนี่ยพี่
มีไม่รับมาดิ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แทงใครเลยช่วงนี้ ช่วงนี้พี่ก็วางมือนะครับ หลังจากที่แต่ก่อนพี่ก็เป็นลูกศิษย์พี่เต้พระราม7นะครับ พี่ก็ตัวเปิดนะครับ ก็ฝั่งนี้มา30นะครับ
พี่วิ่งก่อนเลยเอาเลย
พี่วิ่งก่อนเลยครับ ไม่อยู่ครับ อยู่ทำบ้าอะไรครับ เดี๋ยวก็โดนต่อยเสียโฉมอีก ปกติยิ่งไม่หล่อยด้วย เปิดยากว่ะ ไม่สนใจความสวยแล้วครับ น้องแวนครับ พี่ขอโทษนะครับ พี่สนใจของข้างในมากกว่านะครับ อึ๊บ
มีจดหมายด้วย
ทะแด มีจดหมายด้วยเอ้ย เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมกันเลย ของชิ้นแรกนะครับ ก็เป็นจดหมาย เป็นจดหมายนะครับ เป็นจดหมายนะครับ ด้านในเขียนว่า หนูแวนด้านะ พี่ส่งของไปให้ อย่าลืมให้พี่เทลด้วยนะ เสียใจอ่ะโห โดนน้องแย่งความรัก ได้ครับ เดี๋ยวพี่ล็อกจะให้พี่เทลด้วยนะครับ ปีนี้ครบรอบ1 ปีที่รู้จักกันด้วยนะ <laughs> โอ้ยขอบคุณมาก ก็แวนด้านี่รู้จักกันมาปีกว่านะครับ พี่น้องเข้ามาติดตามใน Facebook ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรักล็อกน้อยๆแต่ให้รักล็อกนานๆนะครับ นี่พี่ฮาร์ดอ่ะ
ครับ
หนูจำแม่นใช่ไหมล่ะจากลูกสาวสุดสวยแวนด้านะครับอ๋อขอบคุณลูกสาวสุดที่รักด้วยนะครับแวนด้านะแต่พี่เก็บไว้เลย จะไม่มีทางลืม เปิดกล่องแรกของแวนด้า ต่อมา เป็น ต่อมาเป็น อะไรเนี่ย อันนี้ของพี่เทลนะ เป็นเล็บปลอมฝากไว้พี่เทลด้วย โอ้โห นึกว่าจะ <laughs> ไม้พี่แต่งสวยแล้วเนี่ย
ปลอม
ขอดูกันเป็นเล็บปลอมมาของพี่เทล อุ้ยอะไรวะ เฮ้ยพี่ไม่ให้ได้ปะพี่อยากสวยบ้างอ่ะน้องๆ
อืม
อ๋อเป็นเล็บปลอม เฮ้ยสวยอ่ะจริง แล้วก็พี่เทลคงน่าจะชอบนะ พี่เทลน่าจะชอบลุคนี้ ขอบคุณมากครับ ต่อไป คงเป็นของพี่นะ มันคืออะไรอ่ะ ของพี่ล็อกนะ เป็นลิปมันเอาไว้ทดลองใช้ เอาดี เอาดี น้องได้เล็บปลอม พี่ได้ลิปมัน รู้ใจอ่ะ เอาเลยไหมอ่ะ อยากลองอ่ะ อยากลอง ขอเลยละกัน ยี่ห้ออะไรร้านอะไรเราไม่บอกนะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ เขาไม่ได้จ่ายครับ เราจะไม่รีวิวนะครับ แต่แวนส่งมาให้นะครับ เราจะขอบคุณแวนโอเคครับ เก็บไปของนี้ ขอบคุณมาก กล่องแรกก็เสียวแล้วอะจดหมายอะ คือกลัวคนเขียนจดหมายมาด่านะ ปกติอะ ขออย่าด่าไม่พอ อ่ะ กล่องแรกไป กล่องต่อมาครับทีมงาน นี่กล่องนี้สวยอ่ะ โหไม่กล้าแกะห่อดีเกิน เอาไงอ่ะ ก็กล่องนี้นะครับ ส่งมาจาก ถ้าจำไม่ผิดนะ กล่องนี้ส่งมาจากแนนนะ ก็ ขอบคุณแนนด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ แนนก็รู้จักกันมา น่าจะ2 ปีแล้วมั้งสำหรับแนนอ่ะ รู้จักกันมานานมาก ยังไงก็ ขอบคุณเลยนะครับ Thank you very much ถ้ามีโอกาสจะเนรคุณนะครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น แกะเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงสำหรับแนนก็ขอบคุณแนนมากที่ส่งมาว่าแนนก็คอยอยู่ข้างๆนะเวลาแบบร้องไห้ เวลา เรามีเรื่องไม่สบายใจเราก็คุยกันได้นะครับ เป็น life coach เด้อ ใครมีอะไรก็ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในไลฟ์สด
ยกเว้นเรื่องตังค์ครับ
ยกเว้นเรื่องตังค์นะถูกต้องครับทีมงานโหเอาใจไปเลยครับ ว่าแล้วมันขาดอะไรสักอย่างอ่ะนาฬิกามา ขอบคุณครับนาฬิกาก็เรือน 250,000 นะครับติดต่อก็ซื้อมาได้นะครับ
ยืมเพื่อนมาเปล่า
ยืมเพื่อนมาคืนนึงหมดแล้วครับ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวรถทหารมาจอดหน้าบ้าน ต้องแกะดีๆอ่ะกล่องเนี้ยห่อมาสวยเกินไม่กล้าแกะแรงเลย หยอก อ่ะดูของข้างในกันขอบคุณแนนด้วยนะครับ ขอบคุณนะก็รู้ว่าตั้งใจทำอ่ะดูดิห่อนู่นนี่นั่นอ่ะตั้งเยอะอ่ะ ต่อไปเป็น กล่องนะครับเริ่มแกะ แกะไม่ออก ตื่นเต้นแกะถูกด้าน อึบ อึบอึบอึบ อึบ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 
2,000 years later.
เฮ้ยของใครอ่ะ ของแนนเหรอ โอ้ยเครื่องสำอางล้วนเลย ดูกล้องนะครับ โห ดูกล่องดี อันแรกเป็น อ๋อเป็นครีม แนนส่งครีมมาให้ เป็นนี้นะครับ ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าคือเขาไม่ได้จ่ายนะครับเขาไม่ได้จ่าย <laughs> ถ้าจ่ายเราจะรีวิวให้แต่ว่าเขาไม่ได้จ่ายนะครับก็ขอบคุณมากนะ ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ อันนี้ โห <laughs> มาพิมพ์มาเป็น อันนี้เลยเหรอจดหมายเขียนความในใจมาให้นะครับ เดี๋ยวจะอ่านนะครับโอ้โหเขียนยาวเหมือนกันนะเนี่ย เตรียมผ้าเช็ดหน้าแล้วกัน น้ำตาน่าจะคอแน่เลยครับ เริ่มอ่านนะ พี่ล็อกสามีสุดที่รัก สามีครับสวัสดีครับคุณภรรยา จำวันแรกที่แกรู้จักฉันได้ไหมวันนั้นฉันทักไปหาแก เพื่อขออนุญาตเอารูปแกไปลงเพจ แล้ววันนั้น แกก็ลงมาหาฉันแบบคือโคตรเขิน เขินเหมือนกันเขินเหมือนกันตอนนั้นอ่ะ ขอบคุณมาก หลังจากนั้นเราก็คุยกันแบบพี่น้องอ่ะนะถึงจะไม่อยากเป็นแค่พี่น้องก็เถอะ โอ้โห ก็ขอบคุณมากที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดนะครับขอบคุณมาก เป็นคนที่แบบว่านิสัยดีนะอยู่ข้างๆกันคอยให้คำแนะนำกันนู่นนั่นนี่ แกเป็นคนที่แบบน่ารัก ใจดีนิสัยดีมากเวอร์ขอบคุณครับ โหน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย ทีมงานครับขอ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ต่อนะครับ มีอะไรไม่สบายใจก็ให้คำปรึกษาตลอด ใส่ใจตลอดเลยน่ารักเป็นบ้าเลยโอ้ยน่ารักอีกแล้วขอบคุณมากครับก็ธรรมดาครับน้องๆ แกเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลยนะ เท่าที่ฉันได้เคยรู้จักมาเลย ฉันดีใจนะที่วันนั้นแกยอมให้ฉันเอารูปไปลงเพจก็ขอบคุณมากครับที่เอารูปไปลงเพจให้นะครับให้ผมมีอะไรทำมีคนนู้นมาแซวคนนี้มาแซวขอบคุณมาก แถมยังดูแลฉันมาตลอดเลยก็ เราก็ชอบเป็นคนให้มากกว่าคนรับนะครับอะไรที่เราทำให้ได้เราก็อยากทำให้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตนะแล้วก็มีรูปหัวใจเอ้ย หวานหวานจริง
หมดขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs>
ยัง
เอาสเปรย์ฉีดมดมาสเปรย์ฉีดมดมา เมื่อไหร่โควิด -19 จะหายนะฉันอยากเจอแกแล้วอยากกินหมูกระทะอยากกินชาบูอยากกินบิงซูก็ มาเที่ยวกรุงเทพได้นะครับถ้ามาอยากเจอบอกได้นะครับเดี๋ยวไปหาไม่ได้ยิงนะครับ อยากกินบิงซูบลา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 ฉันอยากซ้อนท้ายรถแกต้องประกันชีวิตยังครับ <laughs> 20 130แล้ว ถึง145 ไปซ้อนท้ายรถพี่ทำประกันชีวิตยังอะครับ จะได้ไปเที่ยวด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันซ้อมเดทกับแกอะไรแบบนี้พอเราสุดท้ายรักแกนะจากภรรยาในอนาคต ขอบคุณมากอ่ะต่อไปเป็นอันนี้นะ
อ่าอ่า
ก็เป็นเจลบำรุงผิวหน้านะครับแต่ไม่บอกยี่ห้อนะว่ายี่ห้ออะไรก็ไปเสิร์ชหาเองขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะใช้ยังไงถ้าเห็นผลยังไงเดี๋ยวจะบอกนะครับ กล่องต่อไปมา กล่องนี้จากขยะ ขยะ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 
ลุงตู่พี่
ปาทิ้งเลยลุงตู่ กล่องนี้น่าจะเป็นของน้องเทล หนักๆอ่ะหนักๆอยู่อ่ะ
ก้อนหิน
ไม่เอาก้อนหินดิ จะมีใครกวนแบบส่งก้อนหินไหมเปิดออกมามีก้อนหินอย่างเงี้ย ขออนุญาตเปิดแล้วนะครับ ปึ๊บ อ้าว เป็น เฮ้ยเหมือนของแนนเลยปะ เดี๋ยว เฮ้ยเหมือนกันแต่คนละแบบ เป็นครีมเหมือนกัน ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ยี่ห้อนี้แหละ เขาไม่ได้จ่ายเราก็เลยไม่ต้องบอกยี่ห้อเดี๋ยวจะลองใช้แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดู ได้อยู่ แล้วก็มี จดหมาย ก็เดี๋ยวมาอ่านจดหมายของน้องเทลนะครับ น้องเทลก็ส่งมาบอกว่า คิดถึงน้องมากเลยนะคะ รีบกลับมาหาหน่อย เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวกลับไปหานะครับเดี๋ยวไปทำคลิปด้วยกันนะครับถ้าใครรอดูคลิปพี่ล็อกกับพี่เดียวทำด้วยกันก็ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับว่าอยากให้ไปทำคลิปที่ไหนอ่ะฮะจบม.6 แล้วจะไปเที่ยวด้วยนะคือตอนนี้น้องก็เรียนจะม.6 แล้วนะครับ เดี๋ยวจะจัดคลิปรอพอค่ะเข้าช่วงขายของ ให้ส่งของมาให้แล้วก็มาขายของอ่านก็ได้อ่านก็ได้อย่าน้อยใจ ซีรีนเซรั่มเนื้อครีมสีฟ้าละมุนเนื้อครีมสีฟ้าละมุนเพื่อผิวกายที่สดใส ไม่ไวต่อแสงของดีจริงๆห้ามพลาดเลยนะคะร้านนี้แท้ 100% ทักมาคุยได้ค่ะแม่ค้าใจดีตอบแชทไวมาก ตอบแชทไม่ไวเท่าตอบแชทผู้ชายนะครับ ก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะลองใช้แล้วก็เดี๋ยวรีวิวให้นะ กล่องต่อไปมา ปุ๊บ ถูกด้านแล้ว ถูกด้าน
อ่ะ
กล่องห่อสีฟ้า อันนี้เดาไม่ยากอันนี้เดาไม่ยากน่าจะเป็นเสื้อผ้า น่าจะเป็นเสื้อผ้า ของชอบเลยเสื้อผ้าแล้วก็น่ามีกระเป๋าด้วยมั้ง มีกระเป๋าด้วยแหละ คนนี้จาก กัญญารัตน์นะครับน้องกัญญารัตน์ถ้าจะไม่ผิดน้องเมยนะครับน้องแกเลยดีกว่าให้พูดทำเพลง ชุบ ตะแด ตะแด น้องส่งอะไรมาให้อ่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวนิ่งไป ปึ๊บ เฮ้ย เป็นเสื้อกันหนาวอ่ะทุกคน เฮ้ยใส่ได้อะเนี่ยทำเป็นเล่น ใส่ได้แหละ พี่จะใส่แล้วพี่จะดูเด็กวะ ก็ขอบคุณมากนะครับน้องเมยก็รู้จักน้องเมยมาน้องเมยก็ชอบเอาแคปรูปพี่ไปลง story แล้วก็แท็ก story เป็นคนที่แชร์ให้บ่อยมากขอบคุณมากที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณมากที่แชร์ทุกโพสต์คอมเมนต์ทุกโพสต์แล้วก็แคปรูปไปลง story บ่อยๆขอบคุณมากครับยังไงก็เดี๋ยวจะใส่แล้วถ่ายรูปให้ดู ปุ๊บ เฮ้ย สวยนะ โอเค เอาไป อ่ะ กล่องสุดท้ายละตื่นเต้นกล่องนี้นะครับจะบอกก่อนว่า คนที่ส่งมาให้เขาไม่ระบุตัวตนนะครับว่าเป็นใครก็คือกล่องเนี้ยผมอ่ะตามหาเจ้าของไม่ได้เลยนะว่าเจ้าของคือใครส่งมาจากที่ไหนเขาใช้แค่ตัวย่อว่า PN แค่นั้นนะครับไม่รู้ว่าส่งอะไรมาให้ก็ ยังไงก็มาดูกันมา
อดีนาย
PN <laughs> ทีมงานบอกปรินา ไม่เอาเริ่มเสี่ยงคุกก็ไปทุกคลิปแล้ว เรามาเปิดเลยนะครับเป็นกล่องเคอรี่อันนี้นะกล่องเคอรี่ส่งมา PN แต่ไม่รู้ว่าชื่อใครอ่ะเพราะว่าไม่มีคนบอกเลยว่าส่งมาแล้วก็ เบามาก เบาเหมือนไม่มีอะไรอ่ะทุกคนเข้าใจปะ เบาแบบ เบาหวิวอ่ะเนี่ยเบาหวิวอ่ะ เบาจนงงว่าเฮ้ยส่งอะไรมาหรือว่าข้างในไม่มีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเปิดกันกล่องนี้ลุ้นสุดแล้วคือคนส่งก็ไม่รู้ว่าใครแล้วก็ประเด็นก็คือว่า มันจะมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า เฮ้ยมีว่ะเอาเรื่องเฮ้ยมี
แพ็คอย่างดี
อะไรอ่ะแหวนคอแต่งงานไหมเนี่ยเขินไปก่อนละ อะไรอ่ะหรือว่าจะเป็นโฟมอย่างเดียววะมันมีสิทธิ์เป็นไปได้นะ เป็นโฟมอย่างเดียววะ อ่ะแกะ อะไรอ่ะทุกคน อะไรอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะเบามากเฮ้ยมีของเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมีของอยู่มีของอยู่มีของอยู่ แกะเลยแล้วกัน จีไม่ออก
มีดคมมาก
มีดสั่งจากอินเดียนะครับ
Okay.
รอประมาณ2
อินเดีย
อาทิตย์นะครับถ้าใครอยากจะซื้อต่อก็โอนมา300นะครับขายตั้งแต่50 บาทแรกครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนได้ของ handmade ว่า คือเขาทำป้ายกุญแจเว้ย แล้วเขียนว่าอาชิตะเว้ย เฮ้ยโคตรน่ารักอ่ะ นี่นี่นี่ เฮ้ยเป็นพวงกุญแจน่ารัก เป็นพวงกุญแจไม้ทำเองหรือเปล่าเนี่ย ถ้าทำเองขอบคุณมากนะครับอุ้ย เฮ้ยมีคนทำให้ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยน้องๆใน Facebook ที่มาติดตามรักขนาดนี้เหรออุ้ย เฮ้ยสวยนะ เป็นสีอ่ะ เขียนว่าอาชิตะนะ บอกเลยว่าน่ารักจัดๆเลยทุกคน ขออนุญาตเอาไปห้อย ไม่กล้าเอาไปห้อยอ่ะ เก็บไว้ที่ห้องดีกว่า เป็นหัวเตียงเงี้ย ขอบคุณมากนะครับ เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักจริง อยากให้ส่งอะไรแบบนี้ก็คือแบบว่าเป็นราคาที่ไม่ต้องแพงมากนะครับ ขอบคุณมาก ชิ้นนี้ชอบมากครับ ขอบคุณมากครับ ก็หลังจากที่เปิดกล่องไปได้ทั้งหมดนะครับ อยากจะบอกความในใจว่าขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามา ติดตามผม ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็เข้ามาแบบว่ามีอะไรก็แบ่งปันกัน คอยแกล้ง คอยให้มีรอยยิ้มกำลังใจ อยากจะตอบแทนทุกคนนะครับ ของขวัญที่ส่งมาบอกเลยว่าชอบทุกชิ้น มีค่าทุกชิ้น ดีต่อใจทุกชิ้น จะเก็บจะใช้ให้ดีที่สุด แล้วก็จะเป็นพี่ล็อกอย่างนี้แหละ ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าใครไม่ชอบก็มาดิครับ ต่อไปก็พี่ก็ไม่อยากจะให้น้องๆส่งมาอย่างเดียวนะ พี่ก็อยากจะส่งของสมนาคุณให้น้องๆด้วยนะครับ ทีมงานครับ ขอ อ่ะ ก็จะมี เสื้อนะครับ ที่จะส่งให้น้องๆไป ก็ไปลุ้นเองว่าใครจะได้เสื้อตัวไหน ไม่บอกราคาเสื้อละกันว่ามันเท่าไหร่ แต่ว่าพี่อยากให้จากใจนะครับ เสื้อนี้มือหนึ่งทุกตัวนะครับ ไม่ใช่มือสองมือสามนะ มือหนึ่งตัวอ่ะ นี่ตัวแรกสีดำสวย ต่อมา นี่ตัวนี้ อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะ ดูดิ หมวกเป็นกลวยด้วย นี่ก็น่ารักอยู่ ด้านหน้าด้านหลัง เฮ้ย ตัวนี้โพนี่ ใช่ปะ เป็นม้า เป็นม้า สวย ข้างหลังไม่มีลายเลย ก็เสื้อนะครับ อยากให้น้องๆเอาไปก็เอาไว้ใส่เที่ยว ก็ได้ ใส่นอนก็ได้ เพราะว่ามันเป็น oversize อ่ะ แล้วก็เป็นไซส์ free size ทุกคนน่าจะใส่ได้แหละ ก็เอาไปใส่แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็แท็กมาเฟซก็ได้ หรือจะลง story แล้วก็แท็ก story ก็ได้นะครับ ว่าใครได้ตัวไหนมั่ง พี่อาจจะเลือกของให้ผู้หญิงไม่เก่งนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็อยากจะบอกว่าอยู่อย่างนี้นานๆนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพี่ล็อกจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรกับใคร ก็มาลองติดตามกันดูนะครับ โยโย่ บ๊ายบาย
เปิดกล่องเร็วแล้ว อ่ะ คัดคัดคัดครับ